เงื่อนไขเนี่ยผมบอกไปแล้วครับว่ายี่สิบเพราะฉะนั้นพี่คุยกับต่อได้เลยครับ
ยี่สิบล้าน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ยพี่พี่โหถ้ายี่สิบน้องตอนนี้พี่เอาเงินออกมาไม่ได้เลยพี่พี่ต้องเรียนเรียนตามตรงแบบนี้นะเพราะว่าณตอนเนี้ยโอ้โหทนายบอกพี่เลยว่าถ้าเอาเงินออกมานั่นหมายความว่าเส้นเงินแล้วเงินไปไหนปุ๊บทีนี้พี่แบบ
อ่า ได้ครับพี่ปานคือคืออย่างนี้ครับ
แล้วแล้วมันหายไปไหนแล้วก้อนนี้มันหายไปไหนแล้ว
อ่า
ขอโทษนะพี่จะบอกว่าพี่เอามาให้คุณ แล้วคุณไปให้
ไม่เป็นไรหรอกเพราะปันไม่เอามาให้พี่ปันก็ถูกดึงหมดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อย่างนี้พี่เอ่อเส้นเส้นทางเส้นทางพวกนี้พี่พี่ปรึกษาพี่เหมือนกันครับ
อืม
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าผมอะไม่ได้ไม่ได้เป็น
อ่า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 
เพราะมันไม่ใช่เงื่อนไขเขาเขาเสนอมาถือว่าพี่ถือสำหรับ
ผู้มีอำนาจอะไรเลยผมแค่เป็นผมเป็นแค่คนกลางครับ
อ่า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 
พี่
ใช่ผมเป็นแค่คนกลางเลยครับที่เอาคำพูดของพี่ชายมาบอกพี่แค่นี้ผมผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ก็ลองหาวิธีดู
นี่นะ
อือฮึ
มันก็น่าโมโหอะนะคือถ้าถ้าฟังแบบนี้อ่ะมันก็ต้องมีการฟ้องร้องกันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ
ครับ ครับ
หลังจากที่คลิปออกอากาศไปนะคะก็มีกระแสฮือฮามากเลยคุณผู้ชมคะ
อืม
ซึ่งในเวลาต่อมาคุณฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์อดีตนักร้องชื่อดังก็ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงถึงกรณีที่มีคลิปบันทึกเสียงเจรจากันค่ะพูดคุยกันระหว่างนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงแล้วก็นางสาวปัญจรัตน์กนกรักธนพรนะคะหรือที่รู้จักกันในนามของบอสปันนะคะเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดนะคะโดยพาดพิงว่าตัวเองเนี่ยเรียกรับเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อพาไปออกรายการโทรทัศน์ดัง คุณฟิล์ม รัฐภูมิบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรู้จักกับนางสาวกฤษอนงค์เพราะว่าไปช่วยโปรโมทพรรคการเมืองจนช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้รับการติดต่อจากนางสาวกฤษอนงค์อีกครั้งบอกให้ช่วยมาโปรโมทสินค้าของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปหน่อยจากนั้นเนี่ยกฤษอนงค์ก็เงียบหายไปจนเดือนตุลาคมคุณกฤษอนงค์โทรมาค่ะให้พูดคุยกับนางสาวปัญจรัตน์หรือว่าบอสปันว่าตกลงจะว่าจ้างโปรโมทธุรกิจด้วยงบ ยี่สิบ ล้านบาทแต่ระหว่างทางการพูดคุยกันเนี่ยก็มีข้อมูลมาว่า ทาง ดิไอคอนกรุ๊ป เนี่ยทำธุรกิจถูกต้องแล้วก็อยากจะชี้แจงเพราะว่าถูกกระแสโจมตีจากออนไลน์เยอะมากนะคุณผู้ชม
ครับ
ตัวเองก็คือคุณฟิล์มเนี่ยได้แนะนำให้ไปออกรายการโหนกระแสเพราะเป็นรายการที่น่าเชื่อถือแต่ก็ไม่ยืนยันว่าถ้าหากไปออกรายการแล้วจะผิดหรือถูกนะคะคุณฟิล์มยืนยันว่าหลังจากที่พูดคุยในคืนนั้นไม่ได้มีการจ้างงานและไม่ได้เงิน ยี่สิบ ล้านค่ะแล้วก็มั่นใจว่าการเจรจาในครั้งนั้นใช้เวลามากกว่า ยี่สิบเก้า นาทีก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นแหละนะคะตามที่มีคลิปบันทึกเสียงออกมาก็เชื่อว่าน่าจะมีการตัดต่อคลิปบางส่วนออกไปเพื่อทำให้ตัวคุณฟิล์มเสียหายซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อค่ะแต่ว่าทนายความเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมเข้าแจ้งความกับคนที่เกี่ยวข้อง ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณฟิล์มยอมรับว่าได้คุยกับคุณกรรชัยกำเนิดพลอยคุณหนุ่มกรรชัยนะคะพิธีกรรายการโหนกระแสขอโทษกรณีนำที่เอาชื่อไปแอบอ้างแต่ก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำให้ใครเสียหายโดยคุณฟิล์มเนี่ยได้ยกมือไหว้ผ่านทางสื่อมวลชนเพื่อขอโทษคุณหนุ่มกรรชัยอีกครั้งที่นำชื่อไปอ้างเพราะว่าต้องการจะขายงานค่ะ
ผมผมผมต้องผมต้องขอโทษพี่หนุ่มจริงๆแล้วผมขอโทษท่านไปแล้วเมื่อวานผมก็คุยกันไปแล้ว คือแบบคนเราอะครับที่ผมบอกก็คำก็คำพูดเดิมครับว่าคือเวลาตอนที่มันขายงานอะ เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือคนที่เคยทำผิด เขาเล่าในมุมมองของเขามาว่าเขาอะทำถูกเขาโดนรังแกเขาอะไรเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นอะเอ่อรายการอะมีให้ออกเต็มเลยเพราะเขาไปออกรายการมาเยอะแล้วนะเวลานั้นผมก็บอกว่าโอเคก็เอามาออกอีกแต่ผมมาเชียร์ให้ไปออกรายการพี่หนุ่มเพราะรายการพี่หนุ่มอะเรตติ้งดีแล้วก็แบบว่าคือคนเชื่อถือผมก็มีแต่ความดีใจตัวผมเองผมดีใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมพาเขาไปออกรายการพี่หนุ่มได้เนี่ย ผมก็คงได้รับคำชมจากพี่หนุ่มนะ ผมก็มีเจตนาแค่นั้นจริงๆ คือคือจริงๆแล้วผมผมมองว่าคือข้อความอ่ะมัน มันก็มันก็อาจจะเป็น มีการทำขึ้นมาบ้างนะครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะให้ทางทนายเนี่ยเป็นผู้รวบรวม แล้วก็เดี๋ยวเป็นเรื่องส่วนตัวของผมละที่ผมจะต้องอ่าอันนี้ต่อไปไม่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 มันอาจมันอาจจะเป็นการตัดต่อบางอย่างอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปดู
อ่า
อืม
ต้องพิสูจน์กันค่ะในเมื่อฝั่งหนึ่งบอกว่ามีการตัดต่อนะตัดต่อตรงส่วนไหนเพราะคำที่คุณฟิล์มพูดเนี่ย
ฮะ ฮะ
เอ่อทำขึ้นบ้างทำขึ้นบ้างคือทำทำช่วงไหนขึ้นบ้างอ่าไม่ไม่ชัดนะคุณผู้ชมนะแล้วมันก็มีคำข้ออ้างที่บอกยี่สิบล้านเนี่ยเออถ้าฟังแบบนี้เป็นคุณหนุ่มกรรชัยก็ก็เสียหายอยู่นะเพราะฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ได้เรียกเพื่อการขายงานอย่างเดียวนะคะถ้าฟังดูนะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่าตรงไหนตัดต่อหรือเปล่าเป็นเรื่องของการพิสูจน์แล้วนะคะ
ฮะ อืม ครับ
ทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นคำถามว่าคุณฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยตกลงสถานะการเมืองของตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไงนะพรรคบิ๊กป้อมนะคุณผู้ชมนะ
อืม อา
คุณฟิล์มบอกว่าตอนนี้ยังคงเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่นะคะแล้วที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคแต่ถ้าหากทางพรรคเรียกไปสอบถามก็ยินดีที่จะชี้แจงทุกกรณีเพื่อยืนยันในความบริสุทธิ์ค่ะ ทันทีที่มีข่าวแบบนี้ออกมามันเป็นข่าวไม่ดีอะนะข่าวเช้าอะคุณผู้ชมนะโฆษกพรรคพลังประชารัฐค่ะพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคุณฟิล์ม
ครับ
รัฐภูมินะที่เป็นอดีตทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตรวจสอบก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณฟิล์มไม่ได้มีการทำกิจกรรมร่วมกับพรรคพลังประชารัฐมานานแล้วตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งคาดว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม วันตรวจสอบกับนายทะเบียนว่าตกลงแล้วคุณฟิล์มยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ไหมถ้าพบว่ายังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ก็ต้องว่ากันไปตามมาตรฐานจริยธรรมแล้วก็ต้องเข้มงวดในการตรวจสอบคุณสมบัติสมาชิกพรรคมากขึ้นแน่นอนนะคะทีนี้อ่ะเรื่องคุณสมบัติของสมาชิกพรรคว่ากันไปตรวจสอบกันไปแต่ประเด็นของคุณหนุ่มกรรชัยกับคุณฟิล์มยังไม่จบนะคุณผู้ชมนะถึงแม้ว่าคุณฟิล์มจะบอกว่า
อืม
โทรไปแล้วนะคะคุยกันแล้วแต่คุณหนุ่มเหมือนจะไม่ยอมนะ
ฮะ
นะเหมือนจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะแล้ววันนี้ค่ะคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้มอบอำนาจให้นายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์หรือว่าทนายตุ๋ยนะคะเข้าไปแจ้งความกับทางตำรวจกองปราบกรณีคลิปเสียงนักร้องเรียนสาวแล้วก็นักตบทรัพย์ที่เป็นอดีตนักร้องชายพูดคุยกับบอสปันผู้ต้องหาคดีดิไอคอน โดยอ้างว่าสามารถพาไปออกรายการโหนกระแสได้แล้วก็ยังอ้างชื่อคุณหนุ่มกรรชัยโดยแลกกับเงินมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ทนายตุ๋ยเนี่ยบอกนะคะว่าวันนี้เอาหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงสองคลิปความยาว ยี่สิบเก้า นาทีกับ หก นาทีมามอบให้กับทางตำรวจค่ะเพื่อให้ทางตำรวจเนี่ยไปสืบสวนหาข้อเท็จจริง และถ้าหากทางตำรวจในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็จะมาประกอบการพิจารณาอีกครั้งว่าจะเจอคดีไหนบ้างในข้อหาไหนบ้างนะคุณผู้ชมแต่เบื้องต้นคาดการณ์ว่าน่าจะเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกงพรบคอมรวมถึงข้อหาเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์แต่ก็ต้องดูรายละเอียดอีกครั้ง ทนายความบอกนะว่าคุณหนุ่มกรรชัยโกรธมากค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยกับรายการเนี่ยเสียหายนะส่วนตัวก็เชื่อว่านักร้องเรียนสาวแล้วก็นักตบทรัพย์ชายเนี่ยมีการกระทำแบบนี้มาก่อนหน้านี้ซึ่งทั้งสองคนไม่ได้สนิทสนมกับคุณหนุ่มกรรชัยแต่อย่างใด ซึ่งทางคุณหนุ่มเนี่ย ก็จะให้ดำเนินคดีกับทุกคนที่แอบอ้างชื่อแล้วก็เอาผิดให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดการกระทำแบบนี้อีกค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจของคุณหนุ่มกรรชัยเป็นหลักนะคะถ้าหากว่าสองคนนี้โทรมาเนี่ยคือคุณฟิล์มก็อ้างแล้วว่าคุยกับคุณหนุ่มแล้วนะคะแต่ว่าทนายความก็บอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยโทรมาแล้วเนี่ยคุณหนุ่มจะคุยด้วยไหมนะยังไม่ทราบนะคุณผู้ชมนะเพราะถ้าหากว่าเราฟังจากคนนอกฟังแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันก็มีความก้ำกึ่งอยู่นะคุณสุทธิวัฒน์นะว่าตกลงยี่สิบล้านเนี่ยที่เรียกไปเนี่ย
ฮะฮะ
เป็นเรียกค่าขายงานจริงเหรอหรือว่าตัวเองเป็นคนกลางแล้วเอาไปให้ทางฝั่งรายการของเขาอ่ามันก้ำกึ่งอยู่ไงเพราะฉะนั้นถ้าจะฟังกันแบบเป็นธรรมที่สุดอ่ะคุณหนุ่มก็อาจจะตกเป็นผู้เสียหายได้ไงตอนนี้ใช่ไหมเหมือนถูกพาดพิงไปอ่ะ
อืม ฮะ ฮะ โอ้ ฝ่ายรายการเขาก็เสียหายนะแบบนี้
ใช่ใช่เขาไม่ได้เรียกขนาดนี้แต่คุณไปใช้ตัวเลขยี่สิบล้านเนี่ยมันก็หนักอยู่นะคะทีนี้ค่ะความเคลื่อนไหวในแง่ของตำรวจนะคะวันนี้ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยพูดถึงกรณีคลิปเสียงนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าไอ้ที่บอกว่าจะมีการพูดคุยกันแล้วก็เรียกรับเงินจะพามาออกรายการดังเนี่ยรู้เรื่องนี้ทั้งหมดละได้รับรายงานแล้วเดี๋ยวจะเข้าที่ประชุมในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ท่านบอกว่าตอนนี้ขอสอบพยานก่อนค่ะแล้วจะขอสอบทางคุณหนุ่มกรรชัยด้วยส่วนคลิปที่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือไม่ตำรวจบอกมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะแล้วก็สอบพยานไว้แล้วการที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเอาคลิปมาให้ถือว่าทำให้ข้อมูลที่มีอยู่ค่อนข้างสมบูรณ์มากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
นะฮะ
ความผิดลักษณะนี้ตำรวจบอกนะคะว่ามันจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทและพยายามฉ้อโกงส่วนข้อความที่นางสาวกฤษอนงค์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าไม่ให้ราคาโจรนะคะ
อืม
ทางตำรวจบอกนะคุณผู้ชมบอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นใครใครเป็นโจรนะคะให้ดูก่อนจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาโพสต์มามันมีอยู่เอ่อสามสามโพสต์ด้วยกันนะคะอันนี้คือขออนุญาตไม่ให้ราคาโจรนะคะแล้วก็เอ่ออีกอันนึงเนี่ยก็คือใจสั่งมาหรือใครสั่งมาอ่าอันนี้นะคะแล้วมันมีข้อความหนึ่งคุณผู้ชมคะเป็นข้อความยาวๆหน่อยนะอันนี้คือเขียนเป็นประโยคเลยนะคะว่าคนที่ตั้งใจวางแผนอัดเสียงคนอื่นเป็นอาชีพในขณะที่ตัวเองรู้ตัวว่ารู้ตัวนะคะแต่คนที่ถูกอัดไม่รู้ตัวการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่คนดีๆหรือคนปกติเขาทำกันหรือไม่
ฮะ ครับ
จงคิดให้เหนือโจรอ้าวไม่รู้นะไม่รู้แล้วก็มามีข้อความเกี่ยวกับเอ่อไม่ให้ราคาโจรเนี่ยนะแล้วไปประกอบกับที่ทางผู้การเต่าท่านพูดอีกนะบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็รู้แล้วว่าใครเป็นโจร
อืม ครับ อ่า
มันก็ต้องมีสักอย่างอะที่มันมีความค้างคากันอยู่นะคะ